สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำ react แบบแปลกใหม่แบบสับแบบจึ้งกับโต้วาเทย EP 18 ผีไทยกับผีต่างชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแก๊งนี้จะสนุกแค่ไหน
พลอยเขาเป็นแฟน
เป็นแฟนคลับพี่ฝนและพี่นูนิวมาโดยตลอดชอบมากดูทุกไลฟ์
<laughs> เรา
แล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนด้วย
ลองทำดูนะคะ reaction โต้วาเทย
อยากให้ทุกคนได้มาสนุกกับแก๊งนี้ไปด้วยกันค่ะรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย
คำศัพท์กันเลยทุย
และการบูลลี่กันเองขั้นสุด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต้วาเทย
ผีไทยค่ะ
ใจร้อน
ไปเลยเหรอ
ข้ามไปเลย
ไม่รอมีอารมณ์บทเยี่ย
เขาก็ต้องไปใส่ในอันนั้นอยู่แล้วป่ะข้างบนอ่ะ
ข้างบน
ไตเติ้ลอ่ะ
ข้างบนนะ
บนฟ้า
บนบ้าน
เข้า topic ยัง กูรอนานแล้ว
วันนี้นะเราจะมาใน topic ซึ่งแบบว่าถ้าเป็นรายการอื่นเนี่ยถ้า topic เนี่ยคุยมันต้องเป็นช่วงเทศกาลถูกป่ะ
ใช่
เช่นแบบเทศกาลฮาโลวีนแต่นี้เราฉีกเลย
ฉีกเลย
อย่าไปเราไปให้มันยึดติดเพราะเทศกาลที่เรากำลังจะพูดถึงคือเชงเม้ง
ไม่ปกติรายการอื่นอ่ะเขาจะเป็นชิงทอง ชิงตั๋วเครื่องบิน อันนี้มาเลยชิงเป็ดนี่เลยวันนี้ปรบมือค่ะ
10 คะแนน
อ่ะโอเค วันนี้นะคะมาใน topic ที่เข้ากับหน้านินิวสุดๆ แล้วก็เป็นเพื่อนกับนินิวแล้วก็เป็นแบบว่าในแวดวงมิติ
รักกันเนาะ
นิวซึ่งก็คือ topic ผีไทยหรือผีเทศ เพราะฉะนั้นผีไทยหรือผีต่างชาติอันไหนมันน่ากลัวกว่ากัน ใครเลือกผีไทยยกมือขึ้น
อุ้ย
ทีมพี่นิวเหรอ
ยืนหนึ่ง
มันมากอ่ะอีดอกใครเลือกผีต่างชาติยกมือขึ้น
เจเจ
อ้าว
ด้วย
มึงยกทำไม
มึงไม่ได้บอกให้ยกครั้งเดียวนี่
เอาดิ
ก็จริง
ก็จริง
ก็จริง ใครเลือกผีไทยยกหนึ่งครั้งอย่างนี้มึงต้องพูดสิกฎมันต้องเคลียร์
ใครเลือกผีไทย ยก18ครั้งผีไทยมีหนึ่งคนวันนี้มึงอยู่คนเดียวนะคะ
อันนี้คือความแพ้ความน่ากลัวใช่ไหม
เรารู้สึกว่าผีต่างชาติมันน่ารักกว่าหรือว่า
มันสมจริง
ใช่
ผี
มันเละมันสยดสยอง
ผีต่างชาตินี่เช่นผีอะไรมั่ง
เดคูล่าซอมบี้
แล้วผีไทยอ่ะมีอะไรน่ากลัว
โพรงนี่ไงโพรงนี่ไงผีไทยเนี่ยคือมีความแฟนตาซี มีความเป็น Alice in Wonderland เล็กๆ มีความแบบเหนือความคาดหมาย
อยู่แล้วเร็วมากอย่างเช่นยาสปีด
ใช่ วิ่งไปไหน
ไล่จับเด็กแว้น
เขาเป็นตำรวจจับเด็กแว้นค่ะอีกวะ เขาอย่างนี้
อะไรนะ
คั่วบอกเขาคั่วบอก
แล้วเรื่องหลอนอ่ะ
คั่ว
คืนนั้นมีเด็กแว้นหนึ่งกลุ่ม
พาอุหมาชิอุแมว
โอ้รู้ดีจังเลยเนาะพวกมึงเนาะ มาอยู่ฝั่งนี้ไหม
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันใน topic นี้ดีกว่าว่าผีไทยหรือผีเทศนะคะ อันไหนน่ากลัวมาก
ผีต่างชาติ
ถ้ากูจะพูดเทศทำไมอ่ะใครจะมา
แล้วถ้าคนเขาดูเป็นนกกระจอกอ่ะ
แล้วให้เขา
มันก็เทศเหมือนกัน
นกกระจอกเทศกับผีไทย
โอเค
ยังไม่ได้เลือก
ก่อนที่ว่าทำไมทั้ง3ท่านนะคะ เลือกผีต่างชาติ
ฉันเจอนี่ผีแบบเป็น fairy อ่ะ เขาฉันเจอตอนเด็ก
เลยเหรอ
ใช่เขาช่วยเลี้ยงฉันนะ
จริงป่ะแบบแม่ทุนหัวอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ทุนหัวเขาส่งมาแบบให้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าเป้ยเลือกฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่แบบเราเนี่ยผีแล้วเราเจอจริง
ผีต่างประเทศมันดูเก๋กว่า
ดูเก๋กว่า
สมมติว่าโดนน้ำมนต์ผีต่างชาติร้องไง
Oh my god
Oh my god it's so hot hot as hell
หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเขามาพูดกับเราเวลาเขาหลอกอย่างเงี้ยเขาจะพูดช้าหรือพูดเร็ว
เขาก็ช้าๆนะแต่มันไม่ได้ยานแบบผีไทย
ผีไทยยานยังไง
ผีแบบ ช่วยดู
ไม่ช่วยก่อน
ช่วย ฉันหนาว
เจอประสบการณ์แบบว่าผีต่างชาติมาแล้วไม่ชอบ
ผีกวางซานตาคลอสพาซานตาคลอสไปแจกของขวัญตอนคริสต์มาสน่ารักมากน่ารักสุดๆเป็นขบวน ใช่
เดี๋ยวซานตาคลอสนั่นคือผีแล้วนะ
คนแต่เลี้ยงผีกวาง เลี้ยงผีกวางแบบใหม่ไม่งั้นมันลอยไม่ได้แม่คำว่าผีอ่ะมันคือมันลอยได้
อ๋อผีแล้วลอยได้ แล้วเครื่องบินอย่างเงี้ย
เนาะ แล้วเขาชอบอาบน้ำป่ะผีไทยอ่ะ
ไม่ค่อยอาบ
อาจจะไม่อ่ะผีฝรั่งฉีดน้ำหอมมั้ง
หอมผีไทยใช้น้ำอบตลกตลก ใช้น้ำอบกลิ่นธูปอย่างเงี้ยเลิกใช้ไหมล่ะ
กลิ่นมากระหน่องกันเลือดกลิ่นเลือดกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่อาบน้ำเละ
ไม่ได้นะ
คือผีไทยเก่งกว่าผีต่างชาติอยู่แล้ว
เก่งกว่ายังไง
ก็มีแต่หัวก็ลอยได้แล้ว ไม่ต้องมีอะไรเรนเดียร์ไม่ต้องเอาใครพาบินเลยบินเองเลยน้องสือ
ลำไส้มีแก๊ส
ผีไทยมันมีความ challenge มากกว่า
ใช่ต้นกล้วยอยู่ได้เลย
ที่ไปเรียกผีต่างชาตินะคะก็คือผีต่างชาติเนี่ยเขาอะมาในสภาพที่มันไม่ได้แบบน่ากลัว คือเขาก็ยังมีรูปเป็นมีความสวยงามอะผีที่ต่างชาติที่มีความสวยงามนะแดคูล่าสวยมะ
สวยมัมมี่
สวยแดคูล่าสวยมัมมี่สวยอนันต์ซูซานมูนสวย แต่แม้แต่จินซีฮ่องเต้ก็คือเป็นแบบจัดทัพอะไรมาฝั่ง กองกอยก็สวยมาชุดมาอะไรเข้าใจ feel ป้าแล้วที่สำคัญเนี่ยผีต่างชาติเขามีสิ่งคน เขาจะสิงอยู่ตามแบบที่สถานที่ที่อยู่ข้อดีนะก็คือเราอ่ะไม่ต้องไปเซ่นไหว้เขาจุกจิกอะไร
อยากสมมติถ้าผีไทยนี่คือเราต้องไหว้อะไรมั่ง
ปักธูป
เรา
ต้องเส้นต้องเหนื่อยอ่ะ
เอาเหล้าลินฝาหนึ่งให้เจ้าที่เวลาเราไปกินเหล้ากินอะไรเนาะเราก็ต้องเททิ้งให้เขาก่อนเลี้ยงเจ้าที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าที่ไม่เมานะแค่นั้นฝาเดียว นี่เป็นให้เขาเป็นเจ้าที่เจ้านี้โกรธ
ไม่แต่มี18โต๊ะไงก็เทกันทุกโต๊ะเขาก็เมาอยู่
ผีต่างชาติเวลาแบบคำพูดคำจาเขาจะเป็นยังไงฉับไวเขาต้องการอะไรแล้วเขาบอกเลย
เขาพูดเลยเขาต้องการอะไรเขาไม่มา
Me
ฉันหนาว
เขา help me เลย
เรากลัวอะไรไม่กลัวกลัวข้าวสาร
เอาไป
ผีไทยดัดจริต
แหมมึงกลัวกระเทียมไอ้สัตว์
ก็ไม่ได้มากแค่เขาเหม็นเขาแค่ไม่ชอบ
มาดิวมึงจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยคนเดียวทั้งสองราว
สบายมาก
ราวแรกเลยนะไป
คือจะบอกว่าผีไทยเนี่ยทุกวันนี้เราเห็นพิธีการไปขอหวยตามต้นไม้ตามอะไรนั่นคือไปขอผีนะผีไทยให้โชคให้โชคให้ลาภไปขอหวยเรื่องการงานการเงินความรักหรือเรื่องไหนๆโทรสิคะ1900เข้าใจปะมันดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะผีไทยเนี่ยเปิดโอกาสสิทธิกับคนที่ตายหรือโลกหลังวิญญาณเนี่ยมากกว่าคุณเลือกเลยถ้าคุณอยากตัวสูงคุณไปเลยค่ะเปรตคุณอยากอยู่มีไฟมีอะไรไปเลยค่ะโพงอยากบินได้ความฝันในวัยเด็กอยากบินได้ไปเลยค่ะสือหางเลือกเลยตายแบบไม่รู้เรื่องโหงเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีสิทธิ์ให้เราเลือกมากกว่าไม่ใช่มากัดคอปุ๊บแดคูล่าเลย มันไม่แฟร์เข้าใจปะ
เราก็ถูกอีก
อีไทยอะโง่อีดอกเหมือนรถกระบะรถเก่งอะไปติดรถคันนี้สีแดงแต่รถมึงสีขาวอย่างเงี้ย
จริง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันกินเยอะไปกินแบบบุฟเฟ่เป็นกระทงหลายอย่าง
มากไปหน่อยอะบางทีอะ
แต่มึงไปกัดคอคนอื่นเขาค่ะ
ก็เขาเซ็กซี่อะ
เอ้ย
ปอบอะปอบคือกินอะไร
ไส้
กินตับกินไส้กินขี้แล้วปอบหยิบอะไรหยิบอย่างเงี้ยหยิบอะไรโดน ปอบเอ้ยโดนอะไรอะสมมติจะหยิบกัน
ผีต่างชาติแดคูล่าฆ่าไงฆ่าไม่ตายถ้าปัจจุบันมีผีแดคูล่าจริงๆอะโลกเราจะร้อนกว่านี้นะ
ทำไมอะ
มันมีแต่ผีเต็มไปหมดเพราะมันไม่มีการลดจำนวนประชากรเลยการที่เรามีผีไทยเนี่ยญาติหรือว่าใครสัมภเวสีที่เราไปหลอกอ่ะเขามีเหตุผลในการหลอกหนึ่งคือไปขอส่วนบุญช่วยทำบุญให้หนูหน่อยปึ้งให้หวยไป58ปุ๊บอีนี่ไปซื้อปุ๊บถูกทำบุญให้ได้ไปเกิด ผีต่างชาติไม่มีวันได้ผุดได้เกิดค่ะ
ผีไทยเขากินอะไรอ่ะเรากินเลือดอ่ะเป็นไปได้
แต่เลือดพยาธิใบไม้ตับเขารณรงค์อยู่ไม่ให้กินของสดสุกครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งมึงแดกเลือดสดค่ะมึงเป็นพยาธิใบไม้ตับค่ะ
อะไรกินขี้มีอะไรขี้แบคทีเรียขี้
แกกินคิตตี้อ่ะ
กินไส้กินโลกอ่ะกินโลก
กินโลกอ่ะ
โลกร้อนนอกจากคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ยก๊าซมีเทนส่งผลเป็นอันดับรองๆลงมาทำให้โลกร้อนเพราะฉะนั้นหากประเทศไทยมีจำนวนผีกระสือเยอะๆเนี่ยเราลุมกินขี้ให้ทั่วประเทศเลย แก๊สมีเทนก็จะไม่ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลกผีฝรั่งสร้างอะไรเพื่อโลกใบนี้บ้างเกิดมาเป็นคนก็เผาผลาญทรัพยากรเป็นผีมึงยังไปไล่กัดคนอีก
แล้วแพร่เชื้อป่ะผีต่างชาติแพร่เชื้อป่ะ
ซอมบี้แพร่ไม่รู้จะยังไง Umbrella Corporation เขาเครียดขนาดไหนคุณเคยรู้ไหมไม่เคย
แล้วยายสปีดอ่ะชอบไปหยอกเด็กแว้นทำไมอ่ะ
หนึ่งหยอกเพื่ออะไรเพื่อให้ลองขับรถเร็วสิว่ารถคุณสมรรถภาพรถเนี่ยไปได้เร็วขนาดไหนสอง การที่ผู้ใหญ่อ่ะเขาได้เอ็กซ์ไซส์ได้วิ่งออกกำลังกายเนี่ยเขาจะเป็นผีที่แข็งแรงในอนาคต
อยากจะผีวิ่งยังไงเคยเห็นเหรอ
ไหนลองวิ่งให้ดู
ทำไมแรคูล่าบินยังไงมึงเคยเห็นหรือไง
เขาแปลงเป็นครั้ง
เอาไปใช้แล้วก็หัง
ไม่มันบอกว่าการโชว์วัฒนธรรมเดิมๆมากไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
มันคือการรักษาวัฒนธรรม
ไม่ต้องมีทีมก็ได้นะ
ทำอย่างอื่นมั้งเหรอ
เดินกะลาเดินกะลาขี่ม้า
เดินกะลาหรอกไม่ได้หรอ
ขี่ม้ากันกล้วย
ผีจุกผีแก่ผีกุมาร
เล่นลีลีข้าวสารได้ไหมล่ะ
แล้วมึงไม่มีเล่นอะไรเลยผีแดคูล่ามึงอ่ะไม่เล่นห้อยแต่หลังคาอย่างเดียวเลือดตกหัวตายมั้ง
จะบอกให้นะผีฝรั่งอย่างฉันฉันมีวันของฉันเองวันฮาโลวีนแกมีหรือเปล่าแกไม่มี
มึงมีแค่วันเดียวกูมีทุกวันผีไทยสามารถหลอกได้ทุกวัน
ฉันก็หลอกได้ทุกวัน
แต่ไม่มีกำหนดไง
มีค่ะมีค่ะ
มีอะไรวันอะไร
100 วัน มึงมีปะล่ะ
ของฉันนี่นะมีผีเอเลี่ยนผี UFO อะไรเนาะแม่เนาะ
แม่มงแม่มดอะไร
อะไร
ผีไทยก็เยอะค่ะ
ผีฉันก็เป็นตุ๊กตาค่ะ
อยู่ในน้ำก็ได้
ผีอะไร
ผีพายไง
ผีพายฉุดไง
ใครตอแหลตอแหลมาใส่บิกินี่โป๊กูดึงลงเลยค่ะ
อันนี้อารมณ์สุดตัว
ดอกทองนี่นะ
ตลกผีไทยมันตลกคาเฟ่เลยอ่ะเพชรพัตุพืชเลยอ่ะผีตาเดเอ้ยผีตาโดเอ้ยผีตานีเอ้ยถูกแล้ว
กว่าจะได้หลอก
กว่าจะได้หลอก
ใช่แล้วทำไมผีตานีอยู่ในต้นกล้วยต้องทำไมสบายเขียวชมพูไม่ได้หรอ
ทำไมก็กูไม่ใช่กล้วยด่างอีสัตว์ให้กูใส่สีชมพูขาวหรือไง
เดี๋ยวเราไปดูผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เขาทำ channel เกี่ยวกับเรื่องผีขนลุกขนลุกขนพองว่าผีไทยหรือผีเทศอันไหนน่ากลัวกว่ากันนะไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมป๋องกพลทองพลับนะฮะความแตกต่างระหว่างผีไทยกับผีต่างชาติเอาจากมุมมองของเรากันแล้วกันนะก็เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ก่อนกันแล้วกันถามว่ารูปลักษณ์ที่แตกต่างคือคงจะเป็นรูปลักษณ์แต่ละชาติแต่ละส่วนก็คงจะมีความแตกต่างกันไปแต่ว่าของไทยเราเนี่ยมันจะมีความเป็นมวลเรื่องกรรมอะนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าคนเราตีพ่อตีแม่ไปนะตายไปก็จะตกนรกนะฮะกลายไปเป็นเปรตอะไรแบบนี้คือแต่ละผีเนี่ยมันก็จะมีการเชิดชูวัฒนธรรมของตัวเองนะเช่นถ้าเป็นผีไทยเนี่ยก็เชิดชูวัฒนธรรมตัวเองชัดเจนมากก็คือเวลาที่เราเห็นผีไทยทีไรเนี่ยเรามักจะเห็นมาพร้อมกับอะไรฮะก็คือใส่ชุดไทยนะใส่เป็นชุดนางรำอะไรแบบนี้ถ้าเป็นผีต่างชาติเสน่ห์ของเขาเนี่ยถ้าเป็นชุดนะเราก็จะรู้ว่าชุดเนี้ยเป็นผีต่างชาติคือเขาจะมาพร้อมกับสูทแต่งตัวดูดีเลยรู้เลยว่าโอ้โหอันเนี้ยผีฝรั่งแน่ผีไทยน่ากลัวไงรู้สึกว่าผีไทยเนี่ยมันดูมีความ แยะแยะมีความอึ๋ยอึ๋ยมีความสยดสยองอะนะเวลาที่ปรากฏตัวมาแต่ละครั้งอะยกตัวอย่างเช่นกระสืออย่างเงี้ยมาแต่หัวกับไส้อย่างนี้ออกป่ะแม้แต่ผีเปรตอย่างเงี้ยผีที่ตายทั้งกลมอย่างเงี้ยเรานึกภาพอย่างผีแม่นาคอะ ผีหัวขาดเนี้ยเรารู้สึกเฮ้ยมันก็น่ากลัวนะส่วนผีฝรั่งน่ากลัวไหมเนี่ยถามเรามันก็น่ากลัวนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่สยดสยองไม่เฟะเท่ากับผีไทยอะไรอย่างเงี้ยการหลอกของผีไทยกับผีต่างชาติจะว่าคล้ายก็คล้ายจะว่าต่างก็ต่างนะเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือมันก็ต้องทำให้เราตกใจนึกออกป่ะคือถ้าสมมุติว่าผีเหล่านี้มันมาโดยการมีสัญญาณมาบอกก่อนนะเช่นอีก2นาทีเราจะมาปรากฏตัวแล้วนะตาเองผมเชื่อว่าเราอ่ะจะมีความตกใจน้อยลงเพราะเราจะตั้งรับความรู้สึกทันคือถ้าของไทยเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินกันมาตลอดทั้งชีวิตก็คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่ลบหลู่ปุ๊บเนี่ยเองอาจจะได้รับเอฟเฟกต์หรือผลกระทบกลับมาที่ตัวก็ได้นะ แต่ถ้าของฝรั่งเนี่ยมันจะไปอิงเรื่องของซาตานพวก demon พวกแบบว่าพระเจ้านึกออกป่ะของเราเนี่ยคือไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของฝรั่งคือไม่เชื่อต้องลบหลู่ต่อสู้กับพระเจ้าถ้ากูชนะพระเจ้าได้เนี่ยกูยิ่งใหญ่ส่วนมากพวกปีศาจพวก demon พวกอะไรผีฝรั่งอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่สุดท้ายก็คือมันก็ธรรมะก็ชนะอธรรมมาแหละสรุปภาพรวมของผีทั้งสองชาตินะครับส่วนตัวนะชอบทั้งสองชาติเลยครับเราแบ่งว่าเป็นโลกใบนี้เนอะครึ่งหนึ่งเป็นเอเชียเนอะอีกครึ่งเป็นยุโรปนะเราก็จะเห็นว่าผีไทยรวมไปถึงผีอ่ะญี่ปุ่นผีพม่าผีเขมรผีลาวผีมาเลอินโดแล้วไม่รู้อันนี้คือเรามองว่าเป็นเอเชียเนาะกับผีฝรั่งที่เรามองเป็นยุโรปนะเราว่าทั้งสองผีอ่ะทั้งสองฝั่งอ่ะมันมีเสน่ห์ไปหมดแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเลือกชอบแบบไหนแต่ส่วนพี่อ่ะพี่ชอบทั้งสองอันเลยครับ
โอ้โห
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นผีไทยผีเทศนะคะ เราก็
เลือกกลัวละกัน
มันเลือกกลัวไม่ได้แม่
สำหรับใครที่กลัวผีก็เลือกกลัวเอาละกัน
ไม่อยากพูดเรื่องหนึ่งมันเคยมีคนพูดว่าถ้าเรากลัวผีเราเดินไปสู่ศาลตอนกลางวันอ่ะเราจะไม่กล้าเดิน แต่ถ้าเราเดินไปกลางคืนแล้วเรากลัวแสดงว่าเรากลัวความมืด เราไม่ได้กลัวผีแต่เรากลัวความมืดมากกว่า
อ๋อ
วันนี้เราได้อะไรบ้าง
กลัวผี
ไม่ได้
กลางวันต้อง
ท้อหมดแล้วเนี่ย
กัน
หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นผีไทยหรือผีต่างชาติไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราควรเคารพสถานที่นั้นที่เราไปไม่ใช่แบบว่าบางทีเราไปแบบล่าท้าผีไปลบหลู่บางทีมันจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนที่อยู่ในบริเวณนั้น
ใช่แล้วตะลึงก็จะตกบ้านด้วย
ใช่ ตะลึง
ก็จะตกบ้านด้วยนะลบหลู่มาก
ล่าท้าผีบางทีเราจะตกบ้าน
ตะลึงตกบ้าน
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เหมือนที่เขาพูดไปไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เพราะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ
หรือบางทีก็ไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆไปอะไรเงี้ย
จำได้ละพี่นิวที่ไปทรงผีเวียดนามนี่ใช่ปะ แต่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 
มอยดำดำดีที่ตรงนี้ที่ดำดี
ที่ดำดีตึ้งก็ไม่ดึงเลยที่ดำเลย
ไปแล้วอย่าเลย
ฝากกดไลค์ก็แชร์คลิปนี้นะคะ
อยากจะให้เขาแชร์
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย นะคะฝากช่องโคตรคูลกับรายการโต้วาเทยไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ
ดงบองดง
เบยแกดำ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 เบย
สามารถไปติดตามดูความสนุกของพี่ๆ ในคลิปเต็มๆได้ที่ทางช่องโคตรคูลนะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เรามาสรุปสิ่งที่เราได้จากคลิปนี้กันสักนิดหนึ่ง 2 3เดย์ดำดี อ่ะผีไทยหรือผีเทศ
ถ้าวัดความน่ากลัวนี่ก็ผีไทยไง
ผีไทยเหรอ นี่ก็ว่าผีไทย
ถ้าวัดจากความน่ากลัวนะ จากแบบใจ เพราะท่าทางอะลำมาอย่างเงี้ยลำปุ๊บคอเอะเอะเอะเงี้ย
คิดเหมือนกันเลยว่าแบบ
คิดเหมือนกันกับใคร
กับพี่ป๋อง <laughs> กับพี่ป๋องเลยว่าผีไทยมันมีความแหยกมากกว่า
ใช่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 
มันมีความแหยกมันมีความแบบหยืยอ่ะมากกว่าแบบนึกถึงผีนางรำเงี้ยที่ชอบแบบตัวหัก
นั่นแหละคือที่คิดในหัวคือแบบถ้าผีนางรำมารู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดเลยอะไรเงี้ยพอเขามาแบบแอะแอะแอะโอ้โหหลอนอะ
ไม่แล้วคือถ้าลำอ่ะของไทยอ่ะชุดไทยอะไรเงี้ยถ้ามันแต่ง
ชวนหลอน
ทรงเครื่องแบบครบเครื่องอ่ะ คือมันน่ากลัวจริงนะคือแม้แต่เราเห็นแบบปกติอ่ะยังไม่
หรือเพราะเรามีภาพจำความผีไทยความแบบผีนางรำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าชุดไทยน่ากลัวถ้าเพื่อนต่างชาติที่ไม่เคยมี experience เกี่ยวกับเรื่องผีไทยอ่ะมาเห็นชุดไทยเขาก็คงไม่พูดว่าน่ากลัวอีเวนคนแต่งหน้าขาวอ่ะ
นี่รู้สึกว่านะส่วนตัวนะคือแบบว่า กลัวแบบในเชิงว่าคือแม้แต่ที่เราเห็นเป็นปกติเป็นนางรำปกติจริงๆเป็นคนจริงๆเนี่ยแต่งตัวเป็นนางรำอ่ะเราไม่ได้กลัวในเชิงว่าอุ้ยกลัวจังเลยอย่างนี้นะแต่เป็นความกลัวแบบเกรงอ่ะ เพราะว่าเวลาเรารู้สึกว่าเหมือน แต่มันก็อาจจะเป็น experience คนไทยด้วยเนาะเราจะมีความรู้สึกว่าชุดไทยดนตรีไทยการแสดงแบบไทยมันคือแบบเหมือนครูอ่ะ
ใช่
มันมีครูอ่ะมันมีเหมือนมีความแบบ
มันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อของเราไง
แล้วพอเราเห็นเราก็เลยจะรู้สึกว่าแม้แต่ในวันแม้แต่ในที่ไม่ใช่เป็นผีเราก็ยังรู้สึกแล้วว่าแบบ อุ้ยเกรงขามแล้วพอเป็นผีปุ๊บวายมันเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก
ใช่
ใช่ แต่ผีต่างชาติก็น่ากลัวอยู่
น่ากลัวหมดแหละเราแค่อย่างที่พี่นิวพูดแหละก็คือต้องทุกอย่างต้องอยู่กับกาลเทศะแต่ใดๆจากคลิปนี้พี่นิวคือสุดยอดมากอะ แบบ
holding ทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวอะ
แบบเร็วอะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากอะ
สู้เร็วอะ
สู้เร็วหลายๆอย่างตกใจอะคิดได้ไงอะที่บอกว่าให้ทางเลือกกับคนอะอยากสูงเหรอ อยากบินได้เหรอแบบ
มีชมรมอ่ะ
คิดได้ไงอะโคตรแบบโคตรเก่งอ่ะ
เก่งอ่ะตลกอ่ะจริงๆพี่นิวไม่ต้องมีทีมก็ได้ holding อยู่
โอ้โหคนเดียวเอาอยู่จริง
จริง คนนี้ก็คนเดียวเอาอยู่กัน อ่ะวันนี้ก็สนุกสนานนะคะเฮฮาค่ะไปกับโต้วาเทยนะคะ ก็ เป็นคอนเทนต์ที่
จากช่องโคตรคูล
สนุกมากๆเลยจากโคตรคูลนะคะ ก็เราไปติดตามกันได้นะคะ ช่องโคตรคูลนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้มาให้เราดูเนาะรายการของพี่ๆเขาก็สนุกทุกรายการเลยนะคะ
อืม
ก็ไปติดตามกันได้สำหรับพวกเรานะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ